สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยค่ะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะรถที่หญิงจะนำมารีวิวแบบจัดเต็มให้ชมกันนะคะ จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ จะเป็นรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ จะเป็นรุ่น 2.0 Bi Turbo นะคะ 4x4 เกียร์ออโต้จะเป็น 10 สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้นะคะ 1,299,000 บาทค่ะ แล้วก็สีที่นำมาโชว์จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นราคา 1,309,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ จะเป็นเทอร์โบคู่ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้นะคะจะมีอะไรใหม่และจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่บ้างค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกับหญิงเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันที่ไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าสำหรับรุ่น Bi Turbo นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ พร้อมระบบปรับมุมแสงอัตโนมัติ ระบบป้องกันไฟแยงตานะคะ แล้วก็ยังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และก็ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของไฟวิ่งกลางวันนะคะ จะเป็นตัว C สวยงามแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟ LED เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เลยนะคะ สวยงามเป็นอย่างมาก สีของกระจังหน้าจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ เป็นสีของสัญลักษณ์ของตัว Wildtrak เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ ตรงกลางของกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ Ford ตรงกลางด้วยนะคะ ใต้โลโก้ Ford จะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในรุ่นของ Next Gen นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ากะระยะ 4 จุดค่ะ พร้อมกับชายกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่ลากจูง ให้ถึง 2 ฝั่งเลยทีเดียวนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบ Stop and Go ค่ะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่อง ระบบเตือนเมื่อมีรถออกจากเลนก็มีนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเตือนเมื่อ รถ ออกถอยหลังนะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยหักพวงมาลัย เพื่อเลี่ยงการปะทะด้วยนะคะ ก็เป็นอย่างไรบ้างคะด้านหน้าเนี่ยก็สวยถูกใจพี่ๆเป็นอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีที่มาจากโรงงานเลยนะคะ จะมีซุ้มล้อนะคะ สีจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ยางของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะคะ ยางก็จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ซีรีส์ยาง 25565 R18 ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจะเป็นของ Ford เลยนะคะ สีของล้อแม็กจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ระบบเบรกนะคะ ก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อ พร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เรียกได้ว่า สวยแบบสุดๆ แล้วก็มีความสปอร์ตเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับ Next Gen ตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็ตรงแก้มข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ แก้มข้างก็จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo แบบนี้เลยนะคะ มาที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศาที่หลายๆ คนถามถึงนะคะ มาแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ และด้านล่างนะคะก็ยังมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็ยังมี blind spot ด้วยนะคะ ก็จะเป็นระบบตรวจจับจุดบอดนะคะ จะมีไฟกระพริบตรงนี้นะคะ ข้างๆนี้จะมี ไล่มาข้างตัวรถนะคะ ด้านบนหลังคาก็จะมี ราวหลังคานะคะ จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไล่มาดูที่มือจับ มือจับเนี่ยจะเป็นแบบใหม่นะคะ สีเดียวกับสีรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว keyless ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวบันไดข้างจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวนี้บันไดข้างเนี่ยจะเป็นแบบใหม่เลยนะคะ ก็ชิ้นใหญ่ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็เวลาเหยียบขึ้นก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกระบะนะคะ ด้านหลังกระบะก็จะมีตัว sport bar นะคะ รุ่น Wildtrak จะมี sport bar มาจากโรงงาน จะเป็นสีเทากาไฟตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัว sport bar จะเป็นแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ทำขนาดให้เล็กลงนะคะ แล้วก็จะมีช่องว่างตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นใหม่ ตัวนี้เราสามารถใช้ผูกใช้มัดได้จริงเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างที่มาใหม่นะคะ มีที่เหยียบขึ้นด้านข้างด้วยนะคะ แบบนี้เลย มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้ใช้เหยียบได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ ก็ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ สวยงามเป็นอย่างมาก มีสัญลักษณ์ตัวนูน 4x4 พร้อมกับสัญลักษณ์อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขียนคำว่า Wildtrak สีดำแบบนี้นะคะ หลังกระบะเนี่ย หลังท้ายกระบะเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตัวนี้จะมีตัวครอบท้ายกระบะมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีตัว liner แบบไร้ขอบมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีตัว ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มาอยู่ที่ท้ายกระบะ มือจับเปิดนะคะ แล้วก็จะมีตัว กุญแจสามารถล็อกฝาท้ายได้นะคะ โลโก้ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับกล้อง มองหลังนะคะ มีมาแล้วสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวกันชนท้ายสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะ เดี๋ยวหญิงเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ ในส่วนของฝาท้ายยังมี Easy Lift เหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วยผ่อนแรงเวลาเราเปิดปิดนะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดยึดสำหรับเครื่องมือช่างนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็หลังกระบะเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะคะ ตัวถังก็ใหญ่กว่ารุ่นเดิมด้วยนะคะ ในตัวหลังกระบะเนี่ยจะมีช่องชาร์จให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหญิงเปิดช่องชาร์จให้ดู มีช่องชาร์จ2ช่องนะคะ ช่องแรกเนี่ยจะคล้ายๆกับที่ชาร์จ ที่จุดที่เสียบบุหรี่นะคะ ที่จุดบุหรี่ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ จะเป็นช่องเสียบ 230 โวลต์นะคะ เวลาลูกค้าไปออกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถชาร์จได้เลยนะคะ สะดวกสบายไปอย่างมาก ด้านหลัง Easy Lift ง่ายค่ะ มือเดียวเลยนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวหญิงพาไปชม ภายในด้านในต่อนะคะ ว่าด้านในเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไร แล้วก็สวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกับหญิงพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมภายในต่อเลยนะคะ เดี๋ยวไล่จากเบาะแถวหลังกันนะคะ เชิญชมกันเลยค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีส้มตามสัญลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะคะ แล้วก็ตรงแผงด้านข้างนะคะ มือจับ เปิดนะคะ แบบใหม่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะบอกว่าเวลามือจับเนี่ยจะมีหักแบบนี้จะไม่หักแล้วนะคะ แล้วก็ตรง จะมีมือจับเวลาขึ้นด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าคนแบบว่าเทคตัวขึ้นรถได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางเนี่ยมีแอร์หลังให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้พร้อมกับช่องเสียบนะคะ ก็จะมี Type C นะคะแล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ธรรมดานะคะ สำหรับด้านหลัง เดี๋ยวหญิงพาไปชมด้านหน้าต่อนะคะ เดี๋ยวเชิญชมด้านหน้าเลยค่ะ แผงประตูของด้านหน้านะคะ ก็อย่างที่หญิงบอกไปนะคะ มือจับ เปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวควบคุมกระจกนะคะ ย้ายมาอยู่ตรงแผงประตูนะคะ แบบนี้เลย พร้อมกับ ตัวล็อกกับปลดล็อกของประตูนะคะ เดี๋ยวมาดูที่เบาะกันบ้างค่ะ เบาะก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ เบาะหนังเนี่ย เบาะคู่หน้าเนี่ยปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ตัวเบาะก็จะมีปักคำว่า Wildtrak ด้วยนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว ปุ่มปรับไฟนะคะ แบบใหม่ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟแบบใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตัว ที่ใส่แก้วน้ำนะคะ เพิ่มมาให้แล้ว ลูกค้าถามหาที่ใส่แก้วน้ำนะคะ Ford ใส่มาให้แล้วนะคะ พร้อมกับตัวปุ่ม push start เนี่ยย้ายข้างแล้วนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย ตัวฟังก์ชันอ่ะจะเปลี่ยนไปจากรุ่นเดิมนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยหน้าจอจะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะสำหรับตัวหน้าจอ จะเป็นจอสีแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของจอกลางจะเป็นขนาด 12 นิ้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ควบคุมจอเนี่ยจะควบคุมระบบของรถจากหน้าจอนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Sync 4 ด้วยค่ะ ก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะคะ มีระบบโทรฉุกเฉินเหมือนเดิมนะคะ ขนาดเกิดอุบัติเหตุค่ะ ในส่วนของ Air ก็จะเป็น Air Auto นะคะ แยกอิสระไร้สายนะคะ แล้วก็จะมีตัว Wireless Charge พร้อมช่อง USB Type C นะคะ Type C เนี่ยจะมี 1 ช่อง แล้วก็จะมี USB ธรรมดาด้วยนะคะ เกียร์ของรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ แล้วก็จะมีโหมดขับขี่แบบเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ เบรกมือนะคะ ดูที่เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในรุ่นขับ 4 ก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 โหมดเลยค่ะ สวยงามมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทั้งภายในและภายนอกก็ ให้ชมแบบจุๆเต็มที่ไปเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเป็นเจ้าของก่อนใครนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 6795969 ค่ะ จะโทรมาคุยหรือจะ add ID มาคุยกันก็ได้นะคะ ก็อยากจะฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าสวยเท่เป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ พบกันใหม่กับหญิงคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ